สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Food Day <laughs> มาเจอกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะมาทำเมนูแซ่บๆค่ะ ก็คือยำหมูยอ ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ เตรียมวุ้นเส้นมาด้วย มะเขือเทศ หอมใหญ่ มะนาว ส่วนผสมเครื่องปรุงก็จะมีน้ำเชื่อม น้ำปลา พริกขี้หนูหรือพริกแดงจินดานะคะ ก็ตามใจชอบเลย มากน้อยตามชอบค่ะ ผักชี ต้นหอมขึ้นช่าย เตรียมต้มน้ำแล้วก็มาทำยำกันค่ะ ต้มจนน้ำเดือด หมูยอเจ้าเด็ด ให้น้ำเดือดให้สุกดีนะคะ นี่ โอ้ยเผ็ดแน่เลย เอาประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวจะเผ็ดเกินกินไม่ไหว น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมข้นๆเลย เห็นไหม นี่ ให้มันมีความกลมกล่อมนิดนึงนะคะ แล้วแต่ความชอบ น้ำปลา น้ำเชื่อมก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เกือบ1ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ เราชอบกินเปรี้ยวนะ เราก็จะแบบว่าสักลูกครึ่ง หมูยอนะคะ ได้มา เป็นหมูยอที่ผลิตเองจากเพื่อนบ้าน เราก็จะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวชิมรสก่อน ขาดอะไรก็เติมเอานะคะ พอน้ำเดือดพานปุ๊บ ใส่วุ้นเส้นแป๊บเดียวค่ะ ขึ้นได้เลย ปิดแก๊ส น้ำยำพร้อมแล้วเราก็ลวกหมูยอเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เตรียมมาแล้วหมูยอ เส้นหดเหลือนิดเดียวเราเน้นหมูยอนะคะ ใส่ลงไปในน้ำยำ หอมใหญ่ มะเขือเทศ พริก ต้นหอม ผักชีขึ้นช่าย เคล้าเลยค่ะ แซ่บอะ จากสีนะคะเนี่ย พริกนี่ เราไม่เน้นวุ้นเส้นนะคะ เราเน้น ให้มันเข้ากันกลมกล่อมนี่เห็นไหม น้ำลายเลยค่ะ จัดเสิร์ฟมาค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย ยำหมูยอวุ้นเส้น นี่ ตกแต่งด้วยผักชีหนึ่งต้น สวยงาม ยำหมูยอนะคะ ใส่วุ้นเส้นรสชาติแซ่บๆเลยสไตล์ฟู้ดเดย์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดในเมนูต่อไปค่ะ